รหัส 573 ดินจักรวาลหมายเลข 5 ก็เป็นศูนย์รวมของผู้คน ครอบครัวนี่มีคนไปมาหาสู่เยอะ เจ้าชะตาก็ป่วนไส้เลยค่ะ ลำไส้แปรปรวน ในช่องท้อง เสียหายหมด เป็นราศีตก ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนกับผู้คนในวงตระกูล เพราะเจ้าชะตาเป็นทองทะเลสาบเจ็ด เป็นราศีตกเหมือนกับวงตระกูลเลย แต่ลึกลับไม่บอกใคร ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของตัว ตัวอยากรู้เรื่องคนอื่น พวกนักพยากรณ์ ก็จะเป็นคนชอบทายปัญหา ก็เป็นโรคปากลิ้น กัดปากตัวเองมั่ง ลิ้นพองมั่ง ปากสุกมั่ง แต่ตัวสุดท้ายเนี่ย เป็นราศีออก ก็อยู่ท่ามกลางนักสู้ ทหารตำรวจคนหาเช้ากินค่ำ ซึ่งตัวเองไม่อยากจะเสวนา ไม่อยากจะยุ่ง แต่คนนอกอะมายุ่ง ก็เลยมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดี คนไม่ค่อยชอบ เราก็ต้องปรับนะคะ เพราะเราเป็นนักพยากรณ์ เห็นคนแล้วอ่านออกเลยว่าไอ้นี่เป็นอย่างนี้ ไอ้นี่เป็นอย่างนั้น ไอ้คนนั้นรวย ไอ้คนนี้จน รู้เขาหมดอะ แต่ไม่รู้จักตัวเอง ไม่มีอำนาจ ไม่มีบารมี ไม่มีชื่อเสียง ไม่ดัง ก็ต้องเพิ่มธาตุไฟ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ท้องป่อง กั้นไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ปล่อยออกทางปาก ให้ท้องแฟบ เก้าครั้งเป็นหนึ่งชุดค่ะ ทำได้ตลอดเวลาที่รู้สึกประหม่า รู้สึกไม่ถูกใจ รู้สึกขวางหูขวางตา อารมณ์ไม่ดี ก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ คนจะได้กลัว ไม่งั้นเขาไม่กลัวนะคะ เอ็งไม่มีอำนาจ เอ็งทำอะไรข้าไม่ได้นะคะ นั่งสมาธิ ก็จะเห็น แล้วพูดแม่น พูดออกไปแล้วคน เออ จริงด้วย โอ้ my god ทำไมถึงรู้ รู้จริงรู้จริง แต่ถ้าไม่มีพลังภายในไม่มีธาตุไฟอ่ะ คนก็บอกเฮ้ยบ้า โง่เปล่า บ้าเปล่า เพราะไม่มีอะไรที่จะไปข่มเขา ก็ต้องเพิ่มอาชีพ ทำเป็นอาชีพเลยหมอดู นะคะพยากรณ์แม่นเหมือนตาเห็น บอกตายเป็นตายบอกอยู่เป็นอยู่ เพิ่มธาตุน้ำค่ะ มีเหลี่ยมมีคูหน่อย อย่าสับสนนี่สับสน เจอผู้คนแล้วสับสน รู้สึกเหงื่อแตก กลัวมัน ก็เพิ่ม น้ำไฟ ค่ะอย่าขาดน้ำ ขาดน้ำตายได้สมองฝ่อ ไตพัง นะคะ เพราะนั้นโรคที่ตัวเองเป็นในช่องท้องเนี่ย ก็ต้อง มาดื่มน้ำล้างไส้ตื่นมาปุ๊บ ดื่มน้ำที่วางไว้ก่อนนอนสักขวดลิตรหนึ่ง ดื่มแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ สูดลมหายใจเนี่ยเพิ่มธาตุไฟเนี่ย ทำเมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากดื่มน้ำแล้วยังไม่ปวดท้องก็ทำได้ หรือจะทำก่อนกินน้ำก็ยังได้อีก นะคะ ไอ้โรคที่เป็นเนี่ยอยู่ภายในหมดเลยปากลิ้นแล้วยังเท้าและตับอีกนะไอ้เลข3ตัวนั้นนะ ตับแตกตับทรุด ตับแข็ง นะคะขาเป๋ เป็นโรคเท้าและตับค่ะ ถ้าเราเพิ่มไฟกับน้ำไปเราก็จะ perfect เพิ่มก็ไม่ยาก แต่ถ้ายากเกินที่จะทำก็ถามมานะคะวิธีง่ายกว่านั้นก็มี แต่ต้องทำเองมีข้อแม้แค่นั้นเอง คนอื่นทำคนอื่นก็อิ่มคนอื่นก็รวย อยากอิ่มอยากรวยอยากสวยอยากหล่อต้องทำเองค่ะ นะคะขาดไฟกับน้ำนี่ แย่เลย ลุยไปอย่างเดียวเลย ไม่มีใครเขากลัว ไม่รู้ถามมาค่ะ เพิ่มซะ มี3ธาตุแล้ว ขาดอีก2ธาตุก็ไม่มีใครครบหรอกค่ะ ทุกคนขาดหมดแหละ ถ้าเราครบ เราก็คงไม่ได้เป็นคนนะคะ เราคงเป็น เทวดา ไม่ได้อยู่รวมกับชาวบ้านเขาอย่างนี้ไม่ได้เป็นมนุษย์ และการเพิ่มก็จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีค่ะ เพิ่มสีแดงก็มีบารมี จะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน แล้วก็มีเหลี่ยมสามเหลี่ยม หกเหลี่ยมธาตุน้ำ มีอาชีพ มีเงินอยู่แล้ว มีอำนาจ มีบารมี ใจสู้อยู่แล้ว ไปไหนก็สวยหมดละค่ะ เพิ่มนะคะ เพิ่มแล้วคุณจะรู้เลยว่าน่าจะทำซะนานแล้ว มีอะไรถามมาค่ะ ถามในไลน์นะคะ ห้ามโทรมา ทั้งโทรศัพท์ แม้แต่เบอร์เดียวอาจารย์ก็ไม่ได้รับค่ะ แล้วก็ไลน์ก็ส่งข้อความมาเป็นไลน์ business คุยไม่ได้ ถ้าจะคุยอาจารย์จะให้ไลน์อื่นนะคะ